ครับวันนี้มา เดินเดินวิ่งวิ่งนะก็ได้ น่าจะได้ประมาณสัก7 โล6-7 โลได้นะ ช่วงเย็นก็คนเริ่มเยอะดีครับบรรยากาศก็ ดูมีความสุขดีเวลาคนมาออกกำลังกาย มันดูแล้วแบบว่าเหมือนกับว่ามีคนที่เขา รักสุขภาพแล้วมาออกกำลังกายเหมือนกับเราเจอ คนที่ มัน ชอบอะไรคล้ายๆกันนะมาออกกำลังกาย ผู้คนพาบางทีก็บางคนก็พาลูกมาบางคนก็ มากับแฟนมาพาครอบครัวมาบางคนก็มาเตะบอลพาลูกบางคนก็ พาลูกชายมาเตะบอลเล่นอย่างนี้แต่ก็ให้ สร้างความผูกพันให้คนมันเล่นกีฬานะ ก็ดีครับผมว่า อย่างน้อยถ้าเราฝึกให้เด็กเล่นกีฬาก็ มีโอกาสที่จะ ห่างไกลของมึนเมาได้ เพราะช่วงนี้ก็ ของมึนเมาก็เยอะ หาง่ายแล้วก็ถูกด้วย แล้วก็ มีทุกที่นะ <laughs> มีทุกที่แล้วก็ เสรีนะเสรีด้วยโอ้โห ไปกันใหญ่ จริงๆก็ผมว่า ถ้าเรามีกิจกรรมให้เด็กเราทำด้านกีฬาเยอะๆก็ดีนะเด็กจะได้ มีสุขภาพดีนะ เพราะว่าบางประเทศนี่ก็ เขามุ่งเน้นให้คนของเขานี่พัฒนาด้านสุขภาพด้วยนะอย่างประเทศญี่ปุ่นอย่างประเทศ หลายๆประเทศนะผมว่าเวียดนามเกาหลีอะไรนี่พวกนี้เขา วันนี้ในคนของเขาแต่ว่าสร้างสุขภาพให้ลูกหลานของเขานะ แต่บ้านเราก็ ผมว่าดู ผมว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ให้ความหวังอะไรกับเด็กนะ <laughs> นะสงสัยวันเด็กปีนี้ก็คงจะ ไม่รู้คิดหาคำขวัญอะไรนะนายกนะ นายกคนใหม่นะอ๋อ เศรษฐานายกเศรษฐาก็ส่วนนี้คงไม่ต้องคิดเองหรอกคงมีเจ้าหน้าที่คิดให้นะมีทีมงานมีลูกน้องคิดให้ แล้วก็เขาบอกคำขวัญวันเด็กปีนี้ของนายกเศรษฐา <laughs> ที่จริงนายกไม่ได้คิดให้หรอกนะทีก็มีทีมงานคิดให้ ก็เลยไม่เปลืองสมอง จริงๆก็ มักจะถูกถามนะในวันเด็กว่าเฮ้ย หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร <laughs> เด็กก็จะตอบว่าอยากเป็นตำรวจ อยากเป็นหมอค่ะ อยากเป็นครูค่ะอยากเป็นพยาบาลค่ะคือในวัยเล็กนะ ในวัยเล็กๆคือในวัยกระเปาะกันเลย <laughs> ในวัยกระเปาะนะเด็กมันก็จะมีความคิดที่หลากหลายอยากเป็นทหารอยากเป็นอะไรคือ ก็ประมาณนี้นะในสโลแกนนี้แต่พอเด็กเขาเริ่มโตขึ้นมันเริ่มก็เรียกว่า เริ่มจะเห็นภาพฉายเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือว่ารายได้เลย กลุ่มงานที่เด็กกลุ่มอาชีพที่เด็กจะมองไปเป็นหลักก็คืออาชีพที่ทำแล้วมีรายได้คืออาชีพพวก คนที่เก่งหน่อยก็อยากจะเรียนหมออยากจะเรียน แพทย์อยากจะเป็นเภสัช หรืออยากจะเป็นนายร้อยอะไรเงี้ยนี่คือคนที่เก่งนะ ก็ แล้วก็ลดหลั่นลงไปนะ แต่ว่าอาชีพครูนี่ผมว่า น้อยคนนะ ผมยังไม่เคยเห็นโรงเรียนกวดวิชาไหนที่ขึ้นป้ายหน้าโรงเรียนว่าเด็กของเขาสอบครูได้นะ <laughs> ไม่แต่มีแต่นายร้อยมีแต่โรงเรียนแพทย์มีแต่ได้หมอได้แพทย์ได้สถาบันอย่างนั้นนะไม่มีโรงเรียนไหนที่โรงเรียนกวดวิชาตรงไหนที่ติดป้ายแล้วประกาศว่าสอบติดโรงเรียนติดครูโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้นะ มันก็บ่งบอกนะว่า ปัจจัยทางด้าน สังคมมันส่งผลให้เด็กมันไปอยากจะทำอาชีพที่มีรายได้นะ คือคนมันก็อยากสบายนะอยากจะมีรายได้ที่สบายและรับผิดชอบตัวเองได้คือคนมันก็อยากจะกินหรูอยู่แพงอะนะ มีรายได้ที่ดูแลตัวเองได้นะ ไม่ต้องคือว่าไม่ต้องเดือดร้อนใครนะ แต่ในความเป็นจริงก็ พอ เพราะว่าคนที่เก่งก็ไปเป็นครูไปเป็นหมอเป็นอะไรก็ ไปเป็นนายร้อยหมดก็ กลายเป็นว่าอาชีพครูนี่เป็นอาชีพที่ถ้าสมัยก่อนเป็นผมเด็กๆก็จะเรียกว่าวคนะวิทยาลัยครูนะ คือเขาบอกว่าคนที่ไปสอบที่ไหนไม่ได้แล้วก็ไปครูไปเรียนครู <laughs> กลายเป็นว่าครูนี่เป็นอาชีพที่เป็นวิชาที่เด็กไปเรียนที่ไหนไม่ได้เลยให้ไปเรียนครู นั่นแหละครับ <laughs> ปัญหาใหญ่ก็คือการพัฒนาวิชาชีพครูมันถึงได้เป็นอย่างนี้ก็เรียกว่า เขาไม่ได้เรียกว่าครูไม่เก่งนะแต่ว่าก็เรียกว่า อาจจะมีส่วนด้วยนะแต่ว่าผมหมายถึงว่า ในสมัยก่อนนะวิทยาลัยครูก็คือว่าเป็นที่ที่ว่าเด็กไปสอบมหาลัยที่ไหนไม่ได้แล้วก็ไปเรียนครูแล้วไปเรียนวคนะวคก็เรียกวค อาจจะเป็นเฉพาะที่ไทยนะผมว่าประเทศอื่นเขาอาจจะไม่ได้ มีเป้าหมายการเรียนแบบบ้านเรานะว่าเออแต่ แบบว่าเด็กต้องมาเรียน อย่างงู้นอย่างนี้นะผมว่า ถ้า รัฐบาลหรือว่าการนโยบายการจัดการด้านการเงินด้านก็เรียกว่าบริหารเรื่องการจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้ค่ารายได้ให้แต่ละวิชาชีพอยู่ได้นะ ผมว่าคนเก่งมันก็จะอยู่ทั่วทุกวิชาชีพนะ แต่ต้องขอโทษด้วยนะเพราะเดี๋ยวคุณครูที่ก็เรียกว่า ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาพวกเรามาจะ หาว่าผมว่าครูไม่ได้เก่งไม่ใช่นะครับผมพูดถึง องค์รวมแล้วกันนะภาพรวมของวิชาชีพ ของแต่ละสาขาวิชาชีพ คนเยอะครับวันนี้คนก็ เดือนนี้ก็หลังปีใหม่นะคนก็ มาออกกำลังกายกันเยอะ ผมก็กลับแล้วครับ ได้แล้วประมาณสักชั่วโมง เดินเดินบ้าง วิ่งวิ่งบ้างอย่างเงี้ยนะ พอได้เหงื่อครับเอา อย่าเยอะเกินบางทีเราก็พักผ่อนไม่ค่อย เป็นคนนอนพักผ่อนไม่ค่อยดึกไม่ค่อยเยอะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากจะออกกำลังกายหนักๆโอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ เรื่องของการออกกำลังกายนะดูแลตัวเองด้วย อย่าปล่อยให้ตัวเราอ้วนเกินนะ พอเราอ้วนเกินก็ โยโย่โยโย่ นะครับสวัสดีครับ